ดวงเมืองไทยไม่เคยมีเกณฑ์บวกขนาดนี้ อันนี้นะคะเป็นคำพูดของโหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ ที่ได้ผ่าดวงเมืองเอาไว้แถมยังพูดถึงสีม่วงที่นำโชคด้วยค่ะ ปล่อยคำทำนายออกมาเป็นระยะนะคะสำหรับแม่หมอสมัครเล่น ฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์ที่อยู่ในเรื่องราวของไทยโพสต์ค่ะ ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องเกณฑ์พลิก ดาวประจำชีพและตรีเทพ ส่งสัญญาณบวกให้ดวงเมืองถึง หนึ่ง ปี แล้วใน YouTube ค่ะ แม่หมอเนี่ยก็เอาเรื่องราวอันเนี้ยมาพูดนะคะ ซึ่งตอนต้นๆคลิปเนี่ยแม่หมอถึงกับออกปากเลยค่ะ บอกว่าติดตามลีลาดวงเมืองมาเนี่ยป้าฟองไม่เคยเจอเกณฑ์บวกมากขนาดนี้มาก่อน ซึ่งเรื่องราวในตอนนี้นะคะ เราตัดเอามาย่อๆ แล้วก็สรุปเอามาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด เป็นต้นไป สัญญาณเชิงบวกต่อดวงเมืองจากเกณฑ์โหรที่เจิดจ้า ก็ส่งออกมาอย่างน่าแปลกใจเกือบจะทุกหลักเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะ เกณฑ์นี้ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ หลักบวกที่หนึ่งค่ะ เมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่างเข้า สองร้อยสี่สิบสาม ปี ทักษาจรเปลี่ยนจากภูมิราหูเป็นภูมิศุกร์ ทำนายอาการนี้จากลิลิตทักษาพยากรณ์ พระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่จะผุดกลางใจเมืองแปลความออกมาค่ะได้ว่าเมืองจะมีลาภมากอย่างไม่คาดฝัน จากเรื่องที่พระศุกร์นะก็เป็นตัวแทนของเศรษฐกิจ การร่วมทุน หุ้นส่วน หุ้น แล้วก็จะมีลาภค่ะ เมืองแล้วก็คนในเมืองเนี่ยจะต้องระวังให้ดีเป็นพิเศษเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคดีความ จะเป็นคดีความเพราะปากของเราเอง ความของเขาเอาใส่ตนเมืองและคนสำคัญในเมืองนะคะ ให้ระวังปากรวมถึงการพูดการเขียนด้วย อย่าไปยุ่งเรื่องประเทศอื่นหรือคนอื่น เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวมีคดีความได้ค่ะ หลักบวกที่สองค่ะ ทักษาจรเมืองตกภูมิศุกร์ค่ะ ผลก็คือพระอังคารนะคะ ที่เป็นดาวประจำเมืองเนี่ยเป็นสีหรือเป็นสิริมงคลค่ะ ถึงหนึ่งปีเต็มเลยไม่ว่าดาวนี้จะเดินจรไปที่ใดก็จะให้คุณที่นั่นค่ะ จากเกณฑ์นี้เนี่ยเมืองก็เลยมีโอกาสจะได้มรดก หรือจะได้ของเก่าแก่ครั้งบรรพบุรุษ แล้วก็ให้จับตาการแข่งขันสำคัญสำคัญค่ะ อย่างเช่น กีฬาหรือการประกวดใดๆก็แล้วแต่ป้าฟองบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมีโอกาสมงลงค่ะแล้วก็จะเป็นการมงลงที่ค่อนข้างถี่ด้วยซึ่งในอดีตเนี่ยพอเกณฑ์ไทยได้แบบนี้นะเคยได้แชมป์โลกนะคะมวยไทยมาแล้วหรือนางงามจักรวาลก็เคยได้มาแล้วค่ะหลักบวกที่สามทักษาจรเมืองตกภูมิสุขค่ะผลก็คือหนึ่งในตรีเทพพระราหูเป็นกาลกินีจรหนึ่งปีแต่ว่าเป็นกาลกินีจรนะคะแต่มันกลับพลิกเป็นบวกกับดวงเมืองค่ะนั่นก็คือหนึ่งปีนี้ที่พระราหูเป็นกาลกินีจรนะคะแม้จะอ่านว่ามันเป็นความโชคร้ายเป็นอัปมงคลแต่ว่าสิ่งอัปมงคลนั้นก็จะวินาศหายไปค่ะลาภเหมือนมาดมุ่งไว้นะคะครูโหรผู้ล่วงลับนะคะอาจารย์เทอมเสตกสิกรค่ะเคยบอกเอาไว้ว่าเกณฑ์นี้ควรแก่การสรรเสริญศัตรูหมู่อมิตรหักโค่นไม่ได้โชคทางการเงินจะผ่านมือมาให้ค่ะอีกทั้งเมืองเนี่ยก็ยังมีลาภทางด้านของสุขภาพอนามัยการรักษาพยาบาลความสวยงามนะคะความบันเทิงอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเกณฑ์บวกที่สี่ค่ะยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเจ็ดเป็นต้นไปเลยนะคะพฤหัสบดีค่ะหนึ่งในตรีเทพนั้นก็สิ้นสุดการเป็นกาลกินีจรสำหรับรอบนี้ค่ะเลยยุติปรากฏการณ์ที่ต้องคาดร้ายต่างๆค่ะซึ่งก็แสดงว่ายุติผลลบกับดวงเมืองนั่นเองค่ะจับตาดูค่ะตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดนี้เป็นต้นไปนะคะไปยาวไปจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมหกแปดเลยนะคะหนึ่งปีเลยพฤหัสบดีเนี่ยเขาก็จะจรเข้าไปในราศีพฤษภค่ะเป็นดินแดนของเศรษฐกิจการทำมาหาได้ของเมืองนะคะซึ่งนั่นน่ะแหละค่ะที่บอกว่าส่งผลดีอาทิเช่นนะคะถ้าหากว่าเมืองมีศัตรูศัตรูก็จะมาขอคืนดีค่ะเป็นต้นนะคะจริงๆแล้วยังมีอีกหลายเกณฑ์เลยเราคัดมาย่อๆเท่านั้นนะคะมาถึงเกณฑ์บวกที่ห้านะคะพระเสาร์ค่ะมาดูที่พระเสาร์บ้างว่าพระเสาร์นั้นก็ให้คุณกับเมืองอย่างโดดเด่นเช่นกันค่ะต่อจากหนึ่งมีนาคมปีหกหกนะคะอาการนั้นก็คือถ้าเสียอะไรไปแล้วแล้วสู้นะก็จะได้โชคลาภกลับคืนมาตามโฉลกค่ะว่าลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัยนั่นเองค่ะเฉกเช่นว่าเมืองเนี่ยก็เคยเจอสภาวะเสียการบินไทยไปแล้วนะคะผลการต่อสู้นั้นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ทำให้การบินไทยนั้นกลับมาในช่วงที่เสาร์นั้นเป็นสิบเอ็ดค่ะอ่านอีกอาการหนึ่งนะคะดาวเสาร์นั้นก็หมายถึงความเก่าแก่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะอาจจะมีแนวโน้มดึงจิตใจวัยรุ่นบางส่วนค่ะให้กลับมาจากการเห็นผิดเป็นชอบได้ด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องนะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะป้าฟองบอกว่าดาวเสาร์นั้นแทนด้วยสีม่วงค่ะ สีประจำของวันเสาร์นั่นเองนะคะ กระแสสีม่วงก็จึงมาเงียบแต่ล้ำลึก หรือธนาคารไทยพาณิชย์สีม่วงนั้นก็นำร่องจ่ายเป็นผลสูงลิ่วให้ผู้ถือหุ้นช่วยเติมเงินเป็นต้นค่ะ กล่าวโดยสรุปค่ะหลังจากอาการผิดฝั่งผิดฝาเมืองแล้วก็จิตใจคนในเมืองต้องคาดร้ายมาหนึ่งปีเต็มเลย เศรษฐกิจก็คล้ายคนเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสองนะคะ การเมืองก็ผิดฝั่งผิดฝาไปด้วย ครั้นหลังวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด นี้ไปแล้วค่ะ ดาวเกณฑ์ทางโหรส่วนใหญ่มันพร้อมใจกันออกแนวให้คุณกับดวงเมืองแบบไม่น่าเชื่อเลย และก็ไม่เคยเป็นและอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวดวงสำคัญสำคัญค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมกว่าจะถึงอะไรดีๆโดดเด่นอะไรแบบนั้นนะ เกณฑ์ลบมันก็ยังมีตามประสานะคะ มีบวกก็ยังต้องมีลบ ซึ่งถ้าดูในระยะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เราก็ยังต้องฝ่าฟันกันอีกนะคะ อยู่ดี ถ้าหากทำได้ไม่ดีในช่วงนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะ รีบทำดีๆเข้าไว้นะคะ วางแผนวางแปลนอะไรต่างๆนานาอย่างรอบคอบค่ะ ป้าฟอร์มบอกว่าถ้าหากว่าทำเอาไว้ดีเนี่ย เราจะได้ไม่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด แล้วก็ติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางอีกต่อไปค่ะ